การให้ธรรมทานเหนือการให้ทั้งปวง หลายคนคงเคยได้ยินพุทธวจนะ ทั้งคำบาลีและภาษาไทย เพราะเหตุใดการให้ธรรมทานจึงเหนือกว่าทุกการให้ การให้หรือการช่วยเหลือ สงเคราะห์ อุปถัมภ์คนด้วยวัตถุทาน นั่นถือว่าเป็นบุญกุศล จัดอยู่ในทาน ซึ่งวัตถุทานนั้นช่วยทางด้านกายเนื้อ ช่วยให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ ความลำบาก ความเดือดร้อน แต่เป็นการช่วยชั่วครั้งชั่วคราว หมายถึงช่วยให้ผ่านไปได้เป็นบางครั้ง แต่ก็คงไม่ได้ช่วยตลอดไป แต่การให้ธรรมทานที่ถูกต้องถูกทำนั้น ช่วยเปลี่ยนจิต เปลี่ยนกรรมได้ หากผู้รับเข้าถึง คิดได้ นำไปใช้กับชีวิต ชีวิตเขาจะเหมือนชีวิตใหม่ ได้ชีวิตใหม่ ที่อยู่ในเส้นทางบุญ เส้นทางที่ถูกต้อง และไม่ได้ช่วยเขาคนเดียว แต่ช่วยคนรอบข้างเขาด้วย เพราะเมื่อเขาเปลี่ยนจากไม่เข้าใจเป็นเข้าใจ จากไม่รู้จักกรรมดี เป็นรู้จักทำได้ ชีวิตเขาจะไปในทางดี นำคนอื่นไปสู่สิ่งที่ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมีย เป็นลูก เป็นพ่อแม่ หรือใครก็ตามรอบตัวเขา ผู้ให้ธรรมทานนั้นจึงเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่มาก ให้ชีวิต นำคนสู่บุญกุศล อันเป็นบุญที่ประมาณมิได้ และยิ่งธรรมทานนั้น ความคิดนั้น บทความนั้น มาจากพระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ พระอริยะเจ้า หรือผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงแล้ว อานิสงส์แห่งบุญนั้น มหาศาล ประมาณมิได้จริงๆในทางโลกนั้นการให้ธรรมทานนั้นถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง คงดีกว่าให้การ์ดอวยพร ยาดม ยาหอม ยาหม่อง หรืออะไรที่ง่ายๆ หยิบฉวยง่าย หลายครั้งผู้ที่รับไม่ได้ใช้ รับมาตามธรรมเนียม ในงานกุศลนั้น ยิ่งในงานที่ระลึกถึงผู้ตาย การทำธรรมทานแจก เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากแก่ผู้ตาย ที่ได้อานิสงส์มากเป็นการเพิ่มบุญให้ผู้ตายได้แน่นอน เมื่ออุทิศถูกต้องตรงทาง ธรรมทานที่ดีนั้นจึงเหนือกว่าทานทั้งปวงหลายเท่า ธรรมทานนี้มีอานิสงส์มาก ดังที่มีการพรรณนาคุณไว้ในอรรถกถาธรรมบทว่า แม้ทายกจะถวายจีวรอย่างดีที่สุด แด่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่นั่งติดติดกันเต็มห้องจักรวาลนี้ก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการอนุโมทนาของพระพุทธเจ้าด้วยพระคาถาเพียง4 บาท และจีวรทานนั้นมีค่าไม่ถึงเศษส่วน16แห่งพระคาถาที่พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนา แม้ทายกจะถวายโภชนะข้าวสาลีประกอบด้วยสูปะพยัญชนะอันประณีตเป็นต้นให้เต็มบาทพระพุทธเจ้าก็ดีจะถวายเภสัชทานมีเนยใสเนยเหลวน้ำผึ้งเป็นต้นให้เต็มบาทพระพุทธเจ้าที่นั่งติดติดเต็มห้องจักรวาลก็ดียังมีอานิสงส์น้อยกว่าธรรมทานที่พระพุทธเจ้าอนุโมทนาด้วยพระคาถาเพียง4 บาท อันหนึ่งทายกจะถวายเสนาสนะมีมหาวิหารหรือโลหะปราสาทหลายแสนหลังยังมีอานิสงส์น้อยกว่าธรรมทานที่พระพุทธเจ้าอนุโมทนาด้วยพระคาถาเพียง4 บาท การแสดงธรรมการบอกธรรมการฟังธรรมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่และประเสริฐกว่าจีวรทานบิณฑบาตทานเสนาสนะทานทุกอย่างเพราะว่าชนทั้งหลายจะทำบุญมากมายขนาดนั้นได้ก็ต่อเมื่อได้ฟังธรรมแล้วถ้าไม่ได้ฟังธรรมไม่มีศรัทธาแล้วจะถวายข้าวสักทัพพีข้าวต้มสักกระบวยก็ยังยากแม้แต่บุคคลสำเร็จมรรคผลจะสำเร็จอัครสาวกภูมิก็ต้องอาศัยการฟังธรรม อีกประการหนึ่งยกเว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วแม้พระสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาญาณสามารถนับเม็ดฝนที่ตกอยู่ตลอดกัปได้ก็ยังไม่สามารถจะบรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้นโดยลำพังตนเองได้ต่อเมื่อได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิเป็นต้นแล้วจึงทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลและบรรลุธรรมสูงสุดด้วยพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาเพราะเหตุนี้ธรรมทานจึงประเสริฐที่สุดดังเรื่องปัญหาของท้าวสักกะเทวราชในสมัยหนึ่งท้าวสักกะเทวราชพร้อมด้วยเทวดาหมื่นจักรวาลมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นถึงแล้วจึงน้อมนมัสการทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าการให้อะไรชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งอะไรชนะรสทั้งปวงความยินดีในอะไรชนะความยินดีทั้งปวงความสิ้นไปแห่งอะไรชนะทุกข์ทั้งปวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตอบปัญหาท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพพยดาปรากฏในตัณหาวรรคธรรมบทว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวงผู้ใดให้ธรรมเป็นทานผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สำหรับ3ทานที่จะหนุนให้รุ่งเรืองไม่มีตกอับตลอดชาติ คนใดก็ตามที่อยากมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกำจัดทุกอุปสรรคและวิบากกรรมไม่ดี ให้หมั่นทำทาน3อย่างเป็นสำคัญ คือวัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทาน ในทุกวันอย่าได้ขาด 1. วัตถุทานหรืออามิสทาน คือการให้วัตถุ สิ่งของ หรือเงิน เป็นทานที่เกิดผลดีต่อผู้รับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พระสงฆ์ ฆราวาส คนทั่วไป สัตว์เลี้ยง สาธารณประโยชน์ โรงพยาบาล 2. ธรรมทาน คือการสอนธรรมะให้เป็นความรู้เป็นทาน คำว่าธรรมในที่นี้ นอกจากธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังหมายถึงความรู้ทั่วไปทางโลก ที่รู้จริงเกิดประโยชน์ แล้วช่วยเขาพ้นจากทุกข์ได้ ซึ่งทำได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือเราให้ความรู้โดยตรงกับผู้รับ ทางอ้อมก็คือมีส่วนร่วมในการให้ธรรมทานนั้น ช่วยพิมพ์หนังสือธรรมทาน ช่วยแจกเป็นธุระจัดการ ก็เข้าข่ายในการให้ธรรมทานเช่นกัน 3. ก็คืออภัยทาน คือการยกโทษให้อภัย ให้อโหสิกรรม ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเรา ไม่จองเวรหรือพยาบาทกัน การให้อภัยทานนั้นคงอาจจะยากที่สุดในทานทั้งหมด แต่ให้ผลบุญมากที่สุดด้วย ตอนแรกๆอาจจะยากสำหรับใครบางคน ขอให้ใช้เรื่องพรหมวิหารสี่เป็นตัวอย่าง คือเริ่มจากในใจของเราที่มีเมตตาต่อคนหรือสัตว์ที่เราให้อภัย เมื่อมีเมตตาจะไปต่อที่กรุณา จากกรุณาก็จะมาถึงจุดของมุทิตา คือยินดีที่เขามีความสุขที่เราให้อภัย สุดท้ายก็คืออุเบกขา การวางนิ่งเฉยไม่ทุกข์ไม่สุข ปล่อยให้กรรมนั้นดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม การให้อภัยทานต้องแบบจริงใจหมดจด ให้อโหสิกรรมทั้งใจ ไม่ติดค้าง ไม่มีหลบซ่อนความโกรธ ความอาฆาตแม้แต่น้อย มีชีวิตที่ไม่เบียดเบียน ไม่กระทบกระทั่ง ไม่ประทุษร้ายต่อมนุษย์และอมนุษย์ มีชีวิตให้สว่าง อยู่ด้วยจิตที่แผ่เมตตาให้ผู้อื่นทั้งกลางวันกลางคืน ด้วย3ทานอย่างนี้ถ้าใครทำได้ครบถ้วนทุกวัน รับรองไม่เกิน1เดือน ชีวิตของท่านที่ได้ทำจะเปลี่ยนไป และทำแบบต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่ประมาทในบุญ ชาตินี้มีความสุข พบแต่เรื่องดีๆ รุ่งเรืองตลอดชีวิต อานิสงส์แห่งอภัยทานนั้นเรียกได้ว่าสูงที่สุดในพระพุทธศาสนา แม้จะได้ทำอามิสทาน คือการให้ทานวัตถุ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต อย่างมากก็ได้เพียงสวรรค์สมบัติ หรือความสุขที่เป็นทางกามารมณ์ หรือได้ไปเกิดในภพภูมิที่เป็นสุขอย่างในสวรรค์เท่านั้น แต่การให้อภัยทานนั้นถือเป็นการให้ระดับโลกุตระ ซึ่งเป็นการละซึ่งพยาบาท ละกิเลสโทสะได้ จะมีผลหลายประการ ตั้งแต่รูปร่างหน้าตา ผิวพรรณภายนอกสดใส อิ่มเอิบ มีความสุขในใจ ผลทางจิตก็จะส่งผลให้กลายเป็นผู้ทรงญาณ มีปัญญา ชีวิตมีความสุข ไม่ทุกข์ร้อนในเรื่องใดได้ง่าย ผลในทางสวรรค์ สมบัติขั้นสูงของอภัยทานนี้ ก็จะส่งผลให้ไปเกิดเป็นชั้นพรหมเป็นอย่างต่ำ เพราะว่าได้มีการบำเพ็ญพรหมวิหารธรรมมาอย่างดีแล้ว และมีความสุขยาวนาน เมื่อกลับมาเกิดใหม่ ก็จะได้เป็นมนุษย์ และเข้าถึงกระแสนิพพานได้ง่ายและเร็ว